ไม่
นี่เด้อขอฝากไปถึงพญาแถนนะครับ นี่ บ่าวเบสได้ เขียนคำร้องขอไปแล้ว นี่ขอฝนตกหนักๆบางที นี่ ฝากไปถึงพญาแถนนำเด้อครับ คันได้ยินแล้วก็อย่าลืมปล่อยฝนลงมานำแน่ <laughs> นี่เด้อบังนี้ฝากไปถึงพญาแถนนะครับ
อืม
ปล่อยฝนมาได้แล้ว
ไปพูดได้แล้ว เก็บไว้หลายมันฮ้อน
อยาก อยากเตะกบเอ้ยอยากเตะอึง
อื้อ
อยากเก็บเห็ดแล้วครับ
เฮ็ด อยากกินอึ่งบ่
นี่เขียนข้อความไปฝากไปบอกเล่าเลยเด้อ
อืม
ให้พญาแถนปล่อยน้ำฝนลงมาได้แล้ว
เออ
นี่เด้อ
อ้าว
อันนี้บังนี่สามสิบบาทอยู่นี่
บ่
นี่ อันนี้
อันนี้บังน้อย
สิบห้าป่ะ
อืม
แล้วก็บังสิบบาท
อืม
แล้วก็นี่บังละบาท
ได้
ไป
สอง
ขึ้น
สามสองหนึ่ง
ขึ้น ขึ้นสูงสูงลงซาซา
ถึงตาดูดลมจวบจวบ
<laughs> แล้วก็นอนดูดนมจบๆอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ลมจวบจวบเล่นลมอยู่พุ่นนะ
เอา สามสองหนึ่ง
ไป โอ้ย
โอ้โหหักมุม หักมุมแม่
โอ้ย
<laughs>
มองไม่เห็นเลยบ่ทัน
มัน มันเบี่ยงออกไปสินะมึงหนึ่ง
แห้งกันเด้อ
ขอฝนขอฝน จุดบังไฟขอฝน ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ปิดคลิปเด้อที่งานไป
ขอโทษก็ไป
<laughs> ไปงานไอ้บุญบังไฟบ้านนาเรื่องครับเออ
อืม น่าเรื่อง
บ่าวเบสฝ่ากลับมาก่อนยานฝนตก
อืม
ถือของพะลุงพะลังเลยบ่ได้ปิดคลิปซ้ำ
เอาครับบั้งที่สองโอ้ใคร
นี่แหละสูตรนี่ ผู้ใดวะ
ท้าชิงวะ
<laughs> ผู้ใดมาจากไหนวะ
<laughs> มาจากข้างหลัง เขาหอมบ่
ถึงโจมตีข้างหลังบ่
เขาหอม
ไป
ไป
สามสองหนึ่งไป
โอ้ย
โอ้โห
ขึ้นตรงคัก
สุดยอดเลย
ม่วนแล้วม่วนแล้ว <laughs> ที่สาม
เอา ยุ
ไป โอ้ยขึ้นตรงคักว่ะ
ขึ้นดีแห้งเลย โอ้โหสมราคาเนาะ
สมราคาสมราคา สมราคาสมราคาขอฟ้าขอฝน
บางน้อยบางน้อย
บางน้อย บางที่สี่ ไม่ <laughs> จวก
<laughs>
<laughs> นู่น ขังไปไหม โอ้
แจ๋ว
แก้ว
บ๊ายบาย
บายบาย
เออ โอ้
ติดไปดูตกจึ๊บ
ฝนมาละ เพิ่งขอพญาแถนไปเอง
ตกแล้ว
โอ้ฝนมาอีหลี มาเบิ่งนะก้อนจุดต่อครับ อืม โอ้
รักแกน
นะก้อนขอหน่อยเด้อฝนหนักๆสิได้ไตอึ้ง ยังเหลือบางหน่อย
รับบ่
แล้วแต่
ลุยจะอะไร
นะ เด็กหน่อยห้ามลอกเลียนแบบด้วยนะ
ว้า
โอ้ยแม่ มีการย้อนสอนด้วยโอ้ไปชนหลอดไฟลงมาย้อนสอนมา
ตกลงไป นี่ไม่รู้
โอ้เอานี่
อย่า อย่าทำตามนะ
เด็กหน่อยห้ามลอกเลียนแบบด้วย
โอ้ย
โอ้ไหมมือแล้วมั้ง เห็นบ่ อืม
เด็กห้ามลอกเลียนแบบบ่
ปล่อยไปเลยไม่เป็นไร ไม่โดนรถใครหรอก อืม เรียบร้อยเอา
ปาแอบ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับพญาแถนครับ โอ้มาอีหลีตัวนี้
อังนี่หลี
ส่งไปขอตอนแรกปุ๊บคำคำมาจังหน่อยจัดให้เลยครับนี่โอ
ตามคำข้อบ่
อนุมัติไว้เว้ย นี่แหละก็เรียก
ต้องขอเบื้องบน
ไอ้ส่ง อี เอ็ม เอส บอก
ตรงนี้
เออแบบด่วนด่วนสุดอ่ะ
อีเอสเร็วสุด
เออ โอ้มาฐานครับขอบคุณพญาแถนหลายๆครับผมคุณน่ะ
อ้าว รั่วนะว่า
จากจากคุณน่ะ ไอ้น้อยนะก้อนแจ๋วบ่นะก้อน
แก้วแก้วแก้ว
ไอ้หันไปเบิ่ง
แก้ว
แจ๋ว
ไอ้ครับพี่พยายามดี
<laughs> ของแท้ของแท้ เออสุดยอดครับผม
ไปในรอด ดูถนนดูถนน